ทุกคนได้ยินเสียงนกไหม ได้ยินเสียงนกไหม อันนี้คือธรรมชาติของที่นี่นะคะ แล้วแปลงนี้นะคะที่สวยมากๆ เนื่องจากว่าที่เขาจะยาวๆมาตามแนวถนนแบบนี้เลยนะคะ ส่วนมากที่ที่ส่วนมากที่เคยเห็นนะคะ เขาจะลึกเข้าไปด้านในใช่ไหมคะ แต่แปลงเนี้ยเขาเขาจะติดริมถนนมาแบบนี้ยาวมาตั้งแต่โค้งนู้นนะคะ ยาวมานี่ที่เราหมดเลยนะคะเนี่ย ริมถนนมาแบบนี้นะคะ แล้วฝั่งอันนู้นก็มีถนนคอนกรีตมาแล้วนะคะ อีกไม่นานตรงนี้ก็จะ ทำถนนคอนกรีตแล้วนะคะ ฝั่งอันนู้นก็ทำคอนกรีตแล้วนะคะ อันนี้เป็นสวนของเรานะคะโอ้ยกำลังเขียวขจีเลย ใครที่ชอบธรรมชาติมาจัดเลยเด้อสองแสนเก้านี่ นี่ค่ะ ได้ยินเสียงนกไหม ว้าว ธรรมชาติ ทุกคน แต่ไม่ลงโทษนะ <laughs> นี่ค่ะ เสียงนก แล้วก็ที่ของเราก็ ก่อถนนไปเลยนะคะ ไม่ได้ยาวลึกเข้ามานะคะ
เจ้าของเขาชอบธรรมชาติไงเขาก็เลยปล่อย
ชอบธรรมชาติ <laughs> และที่แปลงนี้นะคะ เหมาะสำหรับใครที่ชอบบรรยากาศนะคะ เนื่องจากว่าต้นไม้ของเราเนี่ยมีไว้แล้วเออเป็นบางคนที่เขาต้องการที่ที่เป็นธรรมชาติแบบนี้นะคะ นี่สังเกตว่าใบไม้ที่มันทับถมกันเยอะมากๆ แล้วที่ไม่ได้ต่ำกว่าถนนนะคะ สูงกว่าถนนประมาณสองเมตรเลยนะคะ ทุกคนนี่เลยเป็นทำเลที่เหมาะมากๆ เนื่องจากว่าปกติแล้วถ้าที่ต่ำกว่าถนนมันต้องถมขึ้นไปอันนี้คือสูงสูงกว่าถนนขึ้นไปอ่ะสองเมตรนะคะ ทุกคนนี่เลย แล้วก็หน้าดินสวยมาก ดินสวยมากเป็นดินสีดำนะคะ แล้วก็ใบไม้นี่ทับถมค่อนข้างที่จะหลายปีแล้วด้วย สำหรับใครที่ชอบบรรยากาศแบบนี้แนะนำแปลงนี้เลยนะคะ ทุกคนนี่เลย เนี่ยค่ะ ต้นไม้นะคะ ปกติแล้วต้นละหมื่นหรือสองหมื่นขึ้นไปนะคะ บางอ่าบางต้นก็ราคาเป็นแสน อันนี้น่าจะเป็นไม้ประดู่ไม่แน่ใจเนี่ยค่ะ มีพืชพันธุ์ธรรมชาติหลายหลายชนิดมากเลย ต้นไม้เล็กต้นไม้ใหญ่ ถ้าเกิดว่าใครจะปลูกบ้านนะคะ ก็รื้อต้นไม้เล็กๆออกแล้วก็เหลือแค่ต้นไม้ใหญ่ แล้วก็ปลูกบ้านหรือว่าทำทำเลร้านอาหารในรูปแบบที่อยู่ในท่ามกลางธรรมชาติเนี่ยได้เลยนะคะ แนะนำแปลงนี้เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ หน้าแปลงเนี่ยก่อมาตามริมถนนแบบนี้เลย ทอดยาวไปประมาณเอ่อ เป็นร้อยเมตรหรือ หรือประมาณร้อยห้าสิบเมตรนี่แหละค่ะจำจำไม่ผิดนะคะ นี่เลยทอดยาวมาตามริมถนนแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยนานๆจะเจอแปลงแบบนี้ทีนะคะ ทุกคนนี่เลย ปกติแล้วจะลึกเข้าไปนั่นเองนะคะ นี่เลย ใครที่ชอบธรรมชาติ ได้ยินเสียงนกไหม นี่ค่ะ อันนี้คือธรรมชาติของที่นี่เลยนะคะ ใครที่กำลังหลงไหลในธรรมชาติ จัดเลยนะคะ แปลงนี้นะคะ ราคา สองแสนเก้าหมื่น นั่นเองนะคะ สองไร่สองงานนั่นเองค่ะ อย่าพลาดนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ หน้าแปลงมีเสาไฟฟ้าด้วยนะคะ ทุกคนนี่เลยค่ะ นี่เลย อันนี้เป็นแปลงของเรายาวมากๆ ทุกคน ยาวมากไปสุดนู่นนะคะ นี่เลย แล้วก็นี่จะเอาให้ดูนะ นี่ สูงสูงกว่าถนนสองเมตรเลยทุกคนดูดินดูดินดูดินก่อน ดินงามมากแล้วก็มี เนี่ย อันเนี้ยบ่งบอกถึงจะมีเห็ดนะ นี่เลยค่ะ ได้ยินเสียงนกไหม หน่อไม้ก็มีนะคะ นี่เลย อันนี้เป็นเชื้อเชื้อเห็ดนะคะ นี่เลย เดี๋ยวสักหน่อยก็มีเห็ดค่ะทุกคน นี่แหละค่ะ ใครที่กำลังมองหาที่ดินแบบนี้นะคะ จัดเลยนะทุกคนนะ ทำคาเฟ่ได้นะคะทำเอ่อร้านอาหารท่ามกลางธรรมชาตินะคะ โอ้โห ที่แปลงนี้นะคะใครอุ้ยมีกระรอก ทุกคนมีกระรอกกระรอกเห็นไหมอ้ายเข้าป่าไปแล้ว ไปแล้วทุกคนมีกระรอกด้วย นึกว่าเสียงอะไรนี่เลย ยังไม่ได้เข้าไปข้างในนะคะ น่าจะมีเห็ดด้วย แล้วใบไม้น่ะ เยอะมาก เยอะมากทุกคน บ่งบอกถึงว่าเราสามารถทำเป็นปุ๋ยได้นะคะ ทุกคนนี่เลยค่ะ เนี่ยอุ้ยธรรมชาติสุดๆนะทุกคนน่าจะมีเห็ดนะคะ ข้างใน โอเคค่ะ ขอบคุณมากที่รับชมค่ะ บ๊ายบาย นี่เลย เสาผ่านหน้าแปลง แล้วก็ฝั่งอันนู้นก็มีคอนกรีตแหละ เดี๋ยวก็มาหน้าแปลงนะคะ ทยอยมาค่ะทุกคน